มาท่านผู้ชม บนหันกล้องพอทองแหล่คนเดิมตัดไปนะครับเนาะกล้องพอทองแหล่คนเดิมตัดไป ไปไล่เบื้องว่ามันหอนใสท่านผู้ชมมาที่นี่มาเบิ่งเลขธูป มาเบิ่งเลขธูปพร้อม พอทองเดิมคนแลพอทองแหล่คนเดิมแล้วครับเนาะเดี๋ยวจะว่ากัน มาไป เบิ่งครับนะ ไม่ยัง653ครับ นี่นะครับนะ653อันนี้คือเลขธูปเจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง นี่ครับนะ653 653อ่ะ ถามครับอ่ะไปท่านผู้ชม ไปมาที่นี่ ไปขอพร้อมกัน คักๆนะครับเนาะ เราไปเห็นจังไหนงวดนี่เจ้าแม่ตะเคียนริมคลองท่านผู้ชมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับนะไป มา ไปสอบกันนะ นี่ครับนะ นี่ครับมองบนท่าแปลง ครับนะเบิ่งเอา มาไว้เข้มไว้ครับ เอาครับเบิ่งเอาเลยนะ บ่ได้ผมเบิ่งผ้ามือเจ้าเบิ่งแล้วผมปิวเด้อ เป็นหูปแบบ คือมี เป็นหลอนๆมา ท่านผู้ชม เห็นยังบ่ครับ ผมมาดีมางามผมพอต้องแหลกคนเดิมอย่าตื่นใจถูกบุขะ นี่นะครับนะซองเบิ่งหมู่เจ้าเห็นยังบ่ ค่อยเริ่มปิวเลยเด้อค่อยเริ่มขนลุกหัวเลยเด้อ มาแล้วครับ อยู่บ่ไหวแล้วครับ ไป ท่านผู้ชม เอาซับนี่ละพอต้องแลเห็นเลข12จบข่าวไป ท่านผู้ชม ไป มื้อนี้ผม พอทองแลคนเดิม ขาน เลขท้าย3ตัว รางวัลที่1เจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง ตัวไหนน้อนี่เนาะ สามตัว เจ้าแม่ตะเคียนริมคลอง อ๋อ 114 114 นี่คือเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว เจ้าแม่ตะเคียนริมคลองนะครับเนาะ 114 แล้วก็สองตัวตี อ่ะ ผมจำไม่ได้ครับ เลขธูปเบิดด้วยกัน 653 653 ไป ท่านผู้ชม ไป ปิวครับ ไป กลับ ลา ไป ท่านผู้ชม อ่ะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็คือขอลาเจ้าแม่ครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาเจ้าแม่ กลับบ้านกลับซองให้ผู้ข้า กลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะ เจ้าแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ศรีบรรษาหาบ้านลือเนาะครับเนาะ ผมอยู่ไวครับ เพราะว่าเพิ่นให้แล้ว เพิ่นร้อนแล้ว ไป พ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าจะอยู่เลย ขาแห่งบ่ได้ยืน แม่นอยู่ครับ ไป ผมจะไป ไป ผู้ชม นี่ ไป ทางนี้ละ ไป ไป ผู้ชม นี่ครับเด้อ ดึกดื่นเที่ยงคืน พ่อทองแหล่ก็มา พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ บ่หลับบ่นอนนะครับเนาะ มื้อนี้เจ้าแม่ตะเคียนครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลาเจ้าแม่ไปให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ข้า ท่านผู้ชม มื้อนี้เอาส่ำนี้ครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภมาละ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ไป ปิว ร้อนแล้ว ไป